อ่ะโอเค ในสัปดาห์นี้เรามากันที่เรื่องของเย่นะคะก็จุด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 เหมือนกันนะคะเหมือนกันเพราะฉะนั้นประโยคแรกนะคะจีเจี้ยเหินเหมย妹妹也很美แปลว่าอะไรคะพี่สาวพี่สาวเป็นไงคะสวยมาก
สวยมาก
ต่อเลยค่ะน้องสาวก็สวยเหมือนกันก็สวยมากเหมือนกันนะคะอย่าลืมคำว่าเหินนะคะอ่ะไปต่อนะคะที่คำว่าคำนี้นะคะหนี่นะคะชื่อหนี่ชื่อก็คือคุณคือวอชื่อก็คือฉันคือนะคะหนี่ชื่อ学生นะคะ学生你是学生学生แปลว่านักเรียนนะคะนักเรียน你是学生คุณคือนักเรียนแล้วเขาก็บอกว่า我也นะคะ我แปลว่าอะไรคะฉัน我也是学生เพราะฉะนั้นคุณคือนักเรียนฉันก็อะไรคะตามด้วยเหมือนกันอ่าถูกต้องค่ะ你是学生我也是学生คุณคือนักเรียนฉันก็คือนักเรียนเหมือนกันนะคะอ้าวมาที่ตรงนี้ถามซ้ำตลอดนะคะทาคนนี้เขาคือผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ถูกต้องสุภาพรบวกไปสองคะแนนอ่ะ他去学校他去学校ก็คือเขาไปโรงเรียนโหเขาได้ไปโรงเรียนแล้วเห็นไหมอ่ะอ๋อ他去学校นี้นะคะก็คือหนีก็คือคุณใช่ไหมคะแต่ทำไมเราซื้อเปลี่ยนเสียงมันเป็นกฎของการเปลี่ยนเสียงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาสอนนะคะนี่去学校มาเป็นประโยคคำถามเขาไปโรงเรียน他去学校你也去学校吗คำว่ามาตัวนี้นะคะเป็นประโยคคำถามที่แปลว่าไหมนะคะไหมก็คือเขาไปโรงเรียนคุณก็ไปโรงเรียนเหมือนกันไหมนะคะเขาไปโรงเรียนต่อด้วยคุณก็ไปโรงเรียน เหมือน กัน ไหม นะคะ คุณก็ไปโรงเรียนเหมือนกันไหมอ้าวในเมืองเขาเริ่มเปิดแล้ว他去学校你们สาวัตถีพิวิทเอ่อพิทยาสรร也去学校吗เราได้ไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่ครับ
不我们还没开学我们ยังไม่ไปโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนเรายัง <laughs> ยังประเมินไม่ใช่ยังไม่ได้ประเมินนะคะเดี๋ยวรอก่อน
แล้วแล้วทำคลิปเป็นการประเมินได้ไหมครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะเป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราค่อยนัดกันนะอืม อ่ะไปต่อนะคะกันอย่างรวดเร็ว ไปต่อกันอย่างรวดเร็ว เออเราถึงนี่ โคนแล้วอ้าว
ครูครับ
ว่าไงลูก
แบตผมเหมือน
แปดโมง บางบอน อันบางบอนคือใคร
พี่ตะวันครับ
อืมทำไมไม่ชาร์จแบตล่ะลูก ไม่เป็นไร
ครับค่าโทรศัพท์ครับ
ครูอัดวิดีโอไว้อยู่เดี๋ยวเราค่อยมาดูย้อนหลังก็ได้
ครับผม
จ้า
ครับผมครับ
จ้าอ้าวไปต่อนะคะสำหรับคนที่ยังอยู่นะคะ เรามาถึงเรื่องประโยคบทสนทนาหรือว่าเดี๋ยวครูกดรับเพื่อนก่อนนะ โอเคหรือว่าจี้จือนะคะจี้จือก็คือประโยคของมสองยังง่ายอยู่เพราะว่าเขามี A กับ B ให้แต่ถ้ามสามขึ้นไปแล้วเขาจะมีเอ่อ มี ที่เขาจะกำหนด ชื่อมาให้เลยนะคะเขาจะกำหนดชื่อมาให้เลย อืมอ่ะมาดู A นะคะ A เขาพูดอะไรกัน A กับ B นะคะเขาบอกว่า我饿了我饿了คำว่าเออตัวนี้แปลว่าหิวนะคะแปลว่าหิว我饿了我饿了ฉันหิวแล้วฉันหิวแล้วฉันหิวอะแกอะไรอย่างนี้นะคะ ฉันหิวแล้ว อ่าแล้ว B ก็เลยบอกว่า我
ก็หิวเหมือนกัน
เออ我也饿了ฉันก็ หิวเหมือนกันนะคะ ฉันก็ หิว เหมือนกันตู้ตาอยู่กับพี่หรือเปล่าเนี่ยพี่มาช่วยตอบใช่ไหม
ผมอยู่บ้านคนเดียวค่ะผมอยู่บ้านค่ะ
อ้าวเหรอนึกว่า พี่มาช่วยตอบเพื่อนบอกว่าแก我饿了ฉันหิวแล้ว B ก็เลยบอกว่า我也也นะคะใส่也ลงไป我也饿了ฉันก็หิวเหมือนกันเออเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาอะไรกินถูกไหมคะเออ A นะคะที่เป็นเพื่อนเราก็เลยบอกว่า
ห้องกันเลยเราจะไปกินข้าวแล้ว
อย่าเพิ่งลูกแป๊บนึง เออทีนี้เพื่อนเลยถามว่าโอเคในเมื่อเราหิวแล้วเขาเลยถามเพื่อนว่า你爱吃什么เฮ้ยทำไมเขาใช้คำว่ารักกับการกินน่ะลูก 爱ตัวนี้แปลว่ารักถูกไหมคะ我爱你
ครับ
เออแต่ถ้ามาใช้กับการกิน你爱吃什么ก็คืออะไรคะ เป็นอะไรที่แบบ เราชอบกินมันมาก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 ถึงมากที่สุดคือเรารักมันเรากินได้ไม่เบื่อกินได้ทุกวันกินอยู่นั่นแหละคือแบบ爱吃รักมากนะคะ你爱吃什么เพราะฉะนั้นคำว่ารักนะคะไม่ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องใช้กับความรักอย่างเดียวนะคะความรู้สึกอย่างเดียวคำว่ารักก็ใช้กับการกินก็ได้老师爱吃咖啡老师ชอบรักในการกินกาแฟมากกินทุกวันกินได้กินไม่มีเบื่อนะคะ ทีนี้เพื่อนเลยถามเราเอเขาก็เลยถามว่า你爱吃什么อ่ะ ตูตา爱吃什么
你爱吃什么เหมือนเขาจะถามว่าแล้วคุณคุณชอบทานอะไรใช่ไหมครับ
ชอบทานอะไรแบบชอบอะชอบจริงๆมันที่มัน
ครับ
กินได้ทุกวันใช่ไหมแบบไม่เบื่อ
หมูกระทะครับ
อืม นี่นะคะเขาถามว่า你爱吃什么อ่าเขาก็เลย B เพื่อนเราก็เลยบอกว่า我爱吃鱼เราเรียนไปแล้วคำว่า鱼แปลว่าอะไรคะ 鱼แปลว่าอะไรทุกคน 鱼
ไม่ทราบครับ
อือหือ 鱼แปลว่าปลาไง นะคะคนนี้เขาบอกว่าฉันนะคะ รักในการกินปลาเลยคือกินปลาได้ทุกวันหรือว่าชอบก็ได้ชอบกินปลา นะคะเย่ที่แปลว่าก็เย่ ไม่ได้ปลาอย่างเดียวนะเย่爱吃猪肉ชอบกินปลาด้วยแล้วก็ชอบกินหมูนะคะเนื้อหมูจูโร่ ก็ ชอบกิน
หมูเหมือนกัน
อ่าเนื้อหมู เหมือนกัน แสดงว่าเขาไม่ได้มีสิ่งที่ชอบหรือว่ารักในการกินปลาเพียงอย่างเดียว
เขาเป็นคนสองใจครับเป็นคนเจ้าชู้
ก็เหมือนตูตะไงตูตะชอบ เอ่อหมูกระทะอย่างเดียวเหรอ
หมูกระทะอย่างเดียวครับ
จริงอ่ะแล้วคนอื่นล่ะลูกสุภาพรวรรณภาชอบกินอะไรคะ
มาม่า
มาม่าทำไมอะลูก มาม่า ฟางเปี้ยนเมี่ยนภาษาจีนเรียกมาม่าว่าฟางเปี้ยนเมี่ยนฟางเปี้ยน ย่อมาจากฟางเปี้ยนแปลว่าสะดวกสบายส่วน คำว่าเมี่ยนคือบะหมี่ฟางเปี้ยนเมี่ยนคือบะหมี่ที่มันสบายที่มันแบบทำง่ายอะลูกเขาก็เลยเรียกว่าฟางเปี้ยนเมี่ยน
แล้วถ้าเราไปพูดกับคนจีนว่ามาม่าก็เขาก็จะหมายถึงว่าคุณชอบกินแม่อย่างนี้เหรอครับ
<laughs> ประมาณนั้นแหละเขาไม่เรียกว่ามาม่านะลูกเขาเรียกว่าฟางเปี้ยนเมี่ยนเออ ก็คือ我爱吃方便面อ่ะของานวันนี้หนึ่งงาน สิบคะแนน เด็กๆบอกว่าอะไร
อันนี้งานที่เท่าไหร่ครับอันนี้งานแรกใช่ไหมครับของคืนนี้
ไม่รู้งานที่เท่าไหร่เราก็จำไม่ได้ ให้เขียน A ค่ะกับ B ให้ตัวเราเป็น B นะคะ A เขาถามว่า你爱มีคนเพิ่งเข้าห้องเราซื้อสั่งงานแล้ว你爱吃
什么
อ่า什么คุณชอบกินอะไร เขียนทั้งตัวจีนพินอินแล้วก็คำแปลนะคะ爱吃什么
เอาแบบที่เขาเขียนมาให้ได้ไหมครับปลากับเนื้อหมู
ไม่ได้ ไปหาอาหารอย่างอื่นมาห้ามลอกในหนังสือ นะคะ แล้วก็ตอบมาค่ะวอนะคะวอ 爱吃 จุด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 กินอะไร ให้หาสองอย่าง เย่ 爱吃 จุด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 นะคะ ใส่ของกินนะตรงเนี้ยใส่ของกิน ตรงนี้เช่นเดียวกัน ของกิน มันจะแปลว่าฉันชอบกิน อันนี้อันนี้อันนี้นี่และก็ชอบกินอันนี้นี่นี่นี่เหมือนกันนะคะฉันชอบกินปลา และก็ชอบกินเนื้อหมูเหมือนกันอันนี้คือการงานสิบคะแนนนะคะให้ทุกคนไว้ก่อนเลยไม่ต้องสั่งตอนท้ายคลิปนะคะอ่ะไปต่อ แคปยัง
ยังครับเราแคปทีเดียวครับพอตั้งแต่หน้าแรกครับ
โอเคได้เลยอ้าวไปต่อนะคะ ปึ้ง โอ้โหเยอะมากเราซื้ออะไรเนี่ยเป็นบทสนทนาของมสองจริงเหรอ A อยู่ที่ A กับ B นะคะทีนี้เปลี่ยนละ A กับ B ตะกี้เขาถามกันไปแล้วว่าชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรทีนี้เปลี่ยนแล้วนะคะไปกินข้าวกันแล้วกลับมาระหว่างกินข้าวเพื่อนเลยถามว่า เนี่ยเทอมเนี้ยอืม这个学期我学中文ก็คือ中文แปลว่าภาษาจีนนะคะ我学学แปลว่าเรียน นะคะระหว่างกินข้าวไอเอมันมาโม้ว่าแบบ我学中文ฉันน่ะได้เรียนภาษาจีนด้วยนะเทอมเนี้ยเออ你也学中文吗เออ我学中文你也学中文吗คุณก็อะไรคะ ก็เรียนภาษาจีนเหมือนกันไหม อ่าเป็นประโยคคำถาม B ตอบว่า ตุ้ยตุ้ยตัวนี้แปลว่าถูกต้องนะคะ หรือว่า ใช่ก็ได้นะคะอ่าตุ้ย
แล้วแล้วถ้าเป็นตรงคือเข้าใจใช่ไหมครับ
ตรงตรงเหรอตรงเหรอตรงตรงเหรอวะตรงเหรอนะคะวะตรงเหรอก็คือฉันเข้าใจแล้วตุ้ยก็คือถูกต้องนะคะใช่เลยนะคะส่วนตรงก็คือเข้าใจนะคะถูกต้องตุ้ย อ่ะ ตุ้ย我也学中文ก็คืออะไรคะฉันก็ อะไรคะเรียน ภาษาอะไร
ภาษาจีน
เหมือน กัน
กัน
อ่า ทีนี้ A ถามอีกแล้ว A ช่างถามมากนะคะให้ A เป็นตุ๊ตะถามตลอดนะคะ ล้อเล่นนะลูกหยอกหยอกอ่ะต่อไป你妈妈是老师เขาบอกว่าแม่ของคุณชื่อนะคะคำว่าชื่อก็คือเป็นอยู่คือคือนะคะคือเหล่าชื่อเพราะฉะนั้นแม่ของ แม่ของบีเขาเป็นอะไรคะ
คุณครูครับ
คุณครู นีป้าป่าป้าป่าคือใครคะ
พ่อครับ
พ่อถูกต้องค่ะ ถามอีกแล้วเอ你爸爸也是老师吗แปลว่าอะไรคะแม่ของคุณเป็นคุณครูพ่อของคุณก็เป็นอะไรคะ
คุณครูเหมือนกันไหม
อ่าเป็นคุณครูเหมือนกันไหมพ่อของคุณก็เป็นคุณครูเหมือนกันไหมอ่าทีนี้มาดูคำตอบของ B นะคะ B เขาตอบว่าอะไรคะ不是不是ถ้าเขามีปู้เมื่อไหร่นะคะปู้ตัวนี้นะคะแปลว่าไม่คือการปฏิเสธนะคะอ่าปูชื่อคือไม่ใช่นะคะหรือว่าไม่เป็นนะคะถ้าใช้คำว่าปูชื่อไม่ใช่不对ไม่ถูกต้องหรือว่าที่ตุ๊ตาถามว่าเราชื่อคำว่าต่งนะคะต่งต่งแปลว่าเข้าใจนะคะคำว่าต่งตัวนี้นะคะเขียนเยอะหน่อยตึงตึงต่งนะคะ what ต่งเหรอต่งแปลว่าเข้าใจนะคะถ้าบอกว่าไม่เข้าใจเหรอคะไม่เข้าใจใส่อะไรลงไปตูตะไม่เข้าใจใส่อะไรคะ
ใส่ปูไหมครับ
ใช่ไม่เข้าใจก็คือปู้ตรงนั่นเองนะคะปู้ตรงถ้าเราจะปฏิเสธไม่ไปไม่ทำปูชี่ปูจั่วอ่าปู้ตรงปูชื่อปูตุ้ยไม่ทำไม่ไปไม่ถูกไม่ใช่ไม่เข้าใจปฏิเสธอะไรใช้ปู้ไปเลยนะคะใช้ปู้ไปเลยโอเค B กลับมาที่ B นะคะเขาบอกว่า不是我爸爸不是老师พ่อของฉันไม่ใช่อะไรคะคุณครู他是商人คำว่า商人เราเรียนไปแล้วนะคะคำศัพท์นะคะในบทนี้商人แปลว่าอะไรคะ商人คือนักอะไรลืมอ่ะเราสื่อลืมเธอลืมหมดแล้วคำศัพท์เปิดไปดูเอ้าช่างเหรินแปลว่าอะไรคะ สุกัลยา 商人แปลว่าอะไรลูก ไม่รู้
พ่อค้า
ถูกต้องพ่อค้าหรือนักธุรกิจก็คือทำธุรกิจนะคะใช้คำว่า商人นะคะเพราะฉะนั้นพ่อของเขาไม่ได้เป็นคุณครูแต่พ่อของเขาเป็นอะไรคะ เป็น
พ่อค้าหรือนักธุรกิจ
ถูกต้อง พ่อของฉัน ไม่ได้เป็น คุณครูนะคะ แต่เป็นอะไรคะ เขา
พ่อค้าหรือนักธุรกิจครับ
เป็น พ่อค้า ถ้าจะให้พูดแบบ อินไฮโซนิดนึงก็แบบเป็นนักธุรกิจนะคะ ตอนนี้ตูตะก็เป็นช่างเรินนะเป็นนักธุรกิจ ขายมะขามแช่อิ่ม ใช่ไหมลูก
ครับ
อืมอ้าวไปต่อนะคะ เอ ถามอีกแล้วเอถามอีกแล้วถามไม่จบไม่สิ้นไม่หยุดสักที ทีนี้มาเจอแล้วคำว่า เขาบอกว่าวอเกอร์เก๋อโมอีกแล้ว พี่ชายของฉันน่ะเป็นทหารนะเออบีบอกว่าพ่อของฉันน่ะเป็นเป็นนักธุรกิจเอเลยบอกว่าวอเกอร์เก๋อชื่อจุนเหรินหนีเกอเก๋อเย่ชื่อจุนเหรินมาเออแล้วพี่ชายของคุณล่ะใช่ ทหารเหมือนกันไหมนะคะ พี่ชาย ของฉัน เป็น ทหาร นะคะ แล้วเขาก็เลยถามว่าแล้ว พี่ชายของคุณ เป็นทหารเหมือนกันไหมนะคะ B ตอบว่าอะไรคะ
ไม่
ปู้ อ่าปู้คืออะไรนะคะวรรณภา
ไม่
ไม่ถูกต้องค่ะ我哥哥不是军人他是职员อ่ะเราเรียนแล้วเหมือนกัน职员คืออะไรคะ จะให้กลับไปที่คำศัพท์อีกไหม 职员คือ พนักงานนั่นเองนะคะ พี่ชายของเขา
ข้าม ไปเลยเลย
<laughs> พี่ชายของเขาไม่ใช่ทหารแต่พี่ชายของเขาคือพนักงานจะเป็นพนักงานบริษัทก็ได้นะคะ อ้าวมาดู A ถามอีกแล้วเพื่อน A บอกว่า我家有小狗มีบ้านของฉันมีหมาหมาน้อยด้วยนะนะคะ你家有小狗吗บ้านของคุณมีหมา หมาน้อยๆหมาเล็กลูกหมาเหมือนกันไหมบ้านของฉันมีลูกหมาบ้านของคุณมีลูกหมาไหมนะคะ บ้านของฉันมี ลูกหมา บ้านของคุณมีลูกหมาไหมนะคะ B บอกว่า我家有小狗นะคะ我家的狗是黄狗อ่ะมาดูในรูปนะคะ A บอกว่าบ้านของฉันนะมีลูกหมาบ้านคุณมีลูกหมาไหม B ก็เลยบอกว่าบ้านของฉันนะคะ
ก็มีหมาเหมือนกัน
มีหมาหมาบ้านฉันเป็นพันธุ์อะไรลูก
พันธุ์โกลเด้นครับ
พันธุ์โกลเด้น 黄狗ก็คือ golden retriever นั่นเองนะคะ ถูกต้อง หมดแล้วจบแล้วนะคะอ่ะอันนี้คือการบ้านสิบ
แม่ขึ้นหน้าแรกหน่อยครับจะแคปแล้วก็ส่งให้เพื่อน
เดี๋ยวยังไม่จบแป๊บนึงย่าฟาวนะคะ การบ้านไม่ได้มีแค่นั้นให้คัดอันนี้ลงสมุดด้วยลำดับขีดนะคะ การเขียนลำดับขีดนะคะคำแรกคำว่าเหย่นะคะลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามนะคะคำว่าจูนะคะ จูเขียนตามลำดับขีดที่เขาให้มานี่เลยนะลูกนะอ่ะมีลำดับขีดอยู่สองหน้า ให้ไปคัดลงสมุดแล้วเดี๋ยวเราเปิดเทอมมานะคะ เราจะเจอกันนะคะ แล้วเราจะตรวจให้เขียนลำดับขีดลงสมุดอ่ะเดี๋ยวไปที่หน้าแรกอ่ะรูปประโยคแคปค่ะ一二三四五六七八九十 capture
ต่อไปครับ
一二三四五六七八九十 capture
ต่อไปครับ
一二三四五六七八九十 capture
ต่อไปครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวนะ
ต่อไปครับ
เดี๋ยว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 ขยายให้ก่อนลูกโอเค capture
ต่อไปครับ
เดี๋ยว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 ย่อก่อนอ่า capture
ต่อไปครับ
capture
ครับผม
หมดแล้วค่ะบทนี้สัปดาห์หน้าขึ้นบทใหม่นะคะ จบบทที่หกเราจะไปสอบกลางภาคกันนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะลงให้ย้อนหลังใครที่ไม่เข้าใจก็มาดูย้อนหลังนะลูกนะ ก่อนสอบก็ดูได้อ้าวสำหรับวันนี้ขอตัวแทนบอกทำความเคารพค่ะอืมเงียบเลยบอกทำความเคารพหน่อย
谢谢老师，再见。
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
สวัสดีค่ะ ค่ะว่าค่ะว่างค่ะแม่ อ๋อค่ะ